คลิปนี้นะครับเราจะมาติดดีแคลน้ำนะครับของตัว อาร์ จี Hi New กันนะครับ ก็วิธีการติดดีแคลของผมนะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมก็จะตัดตัวที่เราต้องการนะครับ ออกจากแผงก่อนนะ ก็ใช้กรรไกรตัดเลยอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว อาร์ เอ ตัวนี้นะครับ ก็ตัดนะครับ พอตัดออกมาแล้วนะครับ เราก็มาแช่น้ำครับ ซึ่งการแช่น้ำครับ ผมก็จะใช้ฝาขวดนมนะ ไอ้ขวดนมขนาดประมาณเนี้ย ขนาด สี่ร้อย หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ขนาด ขนาดประมาณเนี้ย ขนาดกลางอ่ะ จากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาตัวฟองน้ำนะครับ เอามาใส่ข้างใน การที่เอาฟองน้ำมาใส่ข้างในเนี่ยทำให้ อ่า เวลาที่เราเอาดีแคลไปลอยไว้เนี่ย มันจะไม่ลอยหายนั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะ การเอาฟองน้ำไปใส่นะ แล้วก็เอาน้ำมาใส่นะครับ ก็เอาดีแคลใส่น้ำเลยนะครับ แช่น้ำไว้นะ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ จุ่มน้ำให้ทั่วเลยนะ จุ่มน้ำให้ทั่วเลย จากนั้นนะครับ ก็ไปดูตรงที่เราจะเอาดีแคลมาติดนะ ก็อันนี้ผมจะมาติดตรงที่สเกิร์ตตรงนี้นะ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ มา เซตเตอร์นะครับ ตัว Mister Mark Setter Setter นะครับ Mister Mark Setter นะครับ บางทีมันตกตะกอนนะ คุณควรจะเขย่าด้วยนะครับ เขย่ากัน บางทีมันตกตะกอนนะ เขย่าหน่อยก็ดีนะ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะเอา Mark Setter เนี่ย ทาไปที่จุด ไม่ใช่เรียกว่าทา คือจุดเอาไว้เฉยๆ จุดไว้ที่ตัวกันดั้มของเรา ตึ๊บ จุดไว้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็รอให้ดีแคลของเราเนี่ย มันลอยออกมานะ อ่า ดูก่อน มันลอยออกมายัง อ่า เนี่ย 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 ลอยหลุดออกมาได้แล้วนะครับ สำหรับ อ่า อันนี้ขึ้นอยู่กับ ดีแคลนะ ว่าเป็น ดีแคลของอะไรนะ อย่างเช่นตัวนี้ผมใช้ของ Evo นะครับ ซึ่ง ดีแคล Evo เนี่ย มันค่อนข้างจะหนานะ ดังนั้นเราสามารถหยิบออกมาได้เลยนะ ผมจะหยิบรูปลอกออกมาเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย วิธีการทำที่ถูกต้องเนี่ย มันควรจะหยิบอย่างนี้มา แล้วก็ค่อยสไลด์ สไลด์ออก ออก สไลด์ออกมาจากแผงนะครับ แต่ว่าผมทำไม่ค่อยถนัดนะ บางทีผมก็จะหยิบรูปลอกมันออกมาเลย แบบนี้ แต่ถ้าเป็นดีแคลที่บางๆนะครับ ผมไม่แนะนำวิธีนี้นะ จากนั้นนะครับ ก็ค่อยๆสไลด์มาที่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ โอเค มาตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้น ให้เอา cotton bud นะครับ cotton bud cotton bud ค่อยๆนะครับ ค่อยจัด คือมันจะมีตอนที่แบบมัน อ่า ตัวน้ำมันยังเยอะๆอยู่เนี่ย มันสามารถเลื่อนๆได้อยู่นะครับ เราก็สามารถเลื่อนจัดให้ ให้ตรงล็อกของเรานะครับ ถ้าสมมุติเราคิดว่าโอเคแล้ว เราก็ ใช้ cotton bud นะครับ ค่อยซับนะครับ บางคนเขาก็จะหมุนเอานะ อ่า พอดีแคลมันเริ่มแห้งแล้วนะครับ มันก็จะเซตตัวอยู่เองนะครับ ก็นี่เป็นวิธีการติดดีแคลของผมนะ ซึ่งอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ย อาจจะใช้วิธีสไลด์เอาก็ได้นะครับ คือหยิบไอ้ตัวเนี้ยออกมานะ หยิบออกมาแล้วก็ค่อยๆสไลด์ดีแคลเลื่อนลงแล้วก็ไปใส่นะ แต่ว่าถ้าเป็นดีแคลเล็กๆอย่างเช่น อาร์ จี หรือว่าใช้ดีแคลที่ค่อนข้างแข็งแรงอะไรอย่างของ อี โว เนี่ย ผมจะหยิบออกมาแล้วก็ใส่เลยนะ ถ้าทำแบบถูกวิธีมันก็ดีนะ ค่อยๆสไลด์ลงมาก็ได้นะครับ แต่ผม ถนัดแบบนี้แล้วอะ เออ โอเค แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ดีแคลนะครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ตัวฝาน้ำเงินนะครับ จริงๆแล้วใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ แต่ถ้าสมมุติเราใช้เนี่ย ไอ้ตัวดีแคลเนี่ยมันก็จะติดได้คงทนกว่าเดิมนะครับ ก็ ก็ถ้าทรัพยากรถึงนะ ผมก็แนะนำอยู่นะว่า ตัว Mark Setter เนี่ยก็ใช้ก็ดีนะครับ โอเค วิธีการติดดีแคลของผมก็น่าจะประมาณนี้นะ